ลูกผักเช็คราคาผักสำรวจราคาผักอัปเดตราคาผักวันนี้วันที่31กาคม2566กวางตุ้งใบวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งดอกวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมกวางตุ้งใต้หวันวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอก วันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกจีนวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมกระลำดอกเจดีวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีแต่งผลวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีไม่แต่งผลวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมกระลำปลีหัวใจวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมกระลำม่วงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม แขนงกะหลำปลีวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมคณะต้นวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมคณะยอดวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวแตงผลวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวไม่แตงผลวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหอมวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักกาดหางหงวันนี้45บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียววันนี้30บาทต่อกิโลกรัมผักกาดแก้ววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งน้ํามัด25กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักบุ้งไทยมัด10กรัมวันนี้40บาทต่อมัดผักขึ้นช่ายวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีฝรั่งวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมผักชีลาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทยวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมรากผักชีวันนี้120บาทต่อกิโลกรัมใบสาะาเนวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมใบกระเพราวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมใบกุยช่ายวันนี้50บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมใบแมงลักวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายขาววันนี้100บาทต่อกิโลกรัมดอกกุยช่ายเขียววันนี้70บาทต่อกิโลกรัมดอกหอมวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมใบมะกรูดวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมใบชาพลูวันนี้50บบาทต่อกิโลกรัมต้นตะไคร้ วันนี้25บาทต่อกิโลกรัมกระชายซอยวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมกระชายหัววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมขาแก่วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงซอยวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมขิงหัววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมขิงอ่อนวันนี้60บบาทต่อกิโลกรัมพริกขี้หนูสวน วันนี้260บาทต่อกิโลกรัมพริกกระหยงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกกินดาแดงวันนี้70บาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตเขียววันนี้55บาทต่อกิโลกรัมพริกซุเปอร์ฮอตแดงวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าเขียววันนี้120บาทต่อกิโลกรัมพริกชี้ฟ้าแดง วันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยอดสนแดงวันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำขาววันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกยำเขียววันนี้50บาทต่อกิโลกรัมพริกยำแดงวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมพริกหยวกวันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเขียววันนี้ร10บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานเหลือง วันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกหวานแดงวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมพริกเหลือง <Lip> <iyorum> วันนี้180บาทต่อกิโลกรัมพริกไทยอ่อนวันนี้300บาทต่อกิโลกรัมถั่วงอกวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมถั่วฝักยาววันนี้40บาทต่อกิโลกรัมถั่วพูวันนี้130บาทต่อกิโลกรัมถั่วลนเตาวันนี้110บาทต่อกิโลกรัมลูกนาำเต้า วันนี้16บาทต่อกิโลกรัมบวบงูวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมบวบหอมวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมบวบเหลี่ยมวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมกระเจี๊ยบเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมชะอมวันนี้25บาทต,อาทต่อกรมดอกแครวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะรุมปอกเปลือกวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมมะรุมไม่ปอกเปลือก วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมฟักอ่อนวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมฟักแก่วันนี้14บาทต่อกิโลกรัมมะราขี่นกวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมมะราจีนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงเด็ดขั้ววันนี้80บาทต่อกิโลกรัมมะเขือพวงไม่เด็ดขั้ววันนี้65บาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงวันนี้40บบาทต่อกิโลกรัมมะเขือม่วงก้านเขียว วันนี้50บาทต่อกิโลกรัมมะเขือยาววันนี้32บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลายวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือลิงวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือสสด้งวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือไข่เต่าวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทียท้อเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทียท้อแดงวันนี้30บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศทอแดงปนเขียววันนี้20บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศราชินีวันนี้ร้0บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศสีดาวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเทศเนื้อวันนี้60บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปลาะวันนี้28บาทต่อกิโลกรัมมะเขือเหลืองวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมมะละกอดิบวันนี้24บาทต่อกิโลกรัมมะละกอฮอนแลนด วันนี้30บาทต่อกิโลกรัมมะละกอแขกดําวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาเบอร์กลางวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมแตงกวาอ่อนวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงร้านวันนี้18บาทต่อกิโลกรัมแตงไทยอ่อนวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมแตงโมอ่อนวันนี้20บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางโคกเบอร์เล็กวันนี้15บาทต่อกิโลกรัม ฟักทองคางคกเบือกลางวันนี้16บาทต่อกิโลกรัมฟักทองคางคกเบือใหญ่วันนี้20บาทต่อกิโลกรัมข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้40บาทต่อกิโลกรัมผักกระเฉดมัด10กรัมวันนี้100บาทต่อมัดผักปลังวันนี้30บาทต่อกรมผักสลิดวันนี้100บาทต่อกิโลกรัมผักหวานบ้านวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมผักหวานป่าวันนี้80บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีวันนี้15บาทต่อกิโลกรัมสายบัวรอกวันนี้30บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด A วันนี้140บาทต่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด B วันนี้120บาทตอ่อกิโลกรัมหน่อไม้ฝรั่งเกรด C วันนี้90บาทต่อกิโลกรัมหัวชัยเท้าวันนี้10บาทต่อกิโลกรัมหอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้80บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์เล็ก วันนี้120บาทต่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์กลางวันนี้1 2 5บาทต,อาทตอ่อกิโลกรัมกระเทียมไทยเบอร์ใหญ่วันนี้1้0บาทต่อกิโลกรัมแครอทวันนี้25บาทต่อกิโลกรัมหอมหัวใหญ่วันนี้45บาทต่อกิโลกรัมมะนาวเบอร์เล็กวันนี้200บาทต่อ600ลูกมะนาวเบอร์กลางวันนี้350บาทต่อ500ลูกมะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้450บาทต่อ400ลูก เห็ดกระด้างวันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดขอนขาววันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าภูฐานวันนี้ร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางรมหลวงวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์กลาง วันนี้ร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหอมสดวันนี้ร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูขาวแห้งวันนี้สามร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดเข็มทองวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมมะกรูดเบอร์เล็กวันนี้สองร้อยบาทต่อห้ากิโลกรัม มะกรูดเบอร์กลางวันนี้260บาทต่อ5กิโลกรัมมะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้300บาทต่อ5กิโลกรัมจบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ